สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม คลิปนี้ก็ พามาชมเจ้า Cat นะครับ Caterpillar สามสองสาม GC New Logo นะฮะ ตัวใหม่นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะความความไวความเร็วเนี่ยจะเหมือน Next Gen หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ความแตกต่างของ เจ้า Cat สามสองสาม GC New Logo เนี่ยมันจะแตกต่างกับ เจ้า Cat Next Gen มีจุดไหนบ้างที่มันแตกต่างกัน โอ้ <coughs> ที่เห็นได้ชัดก็น่าจะเป็น control แหละ จุดหนึ่งนะครับ แอบถ่าย <laughs> ทำไมฝุ่นเยอะจัง <laughs> อือ ต่อลำโพงอะไรก็เลย อ๋อ นี่ ของตัว Next Gen นี่ ตัวนี้จะใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็มีปุ่ม ใหญ่ ตัวนี้มันผิดไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันด้วย นี่ มันดูโล่งๆนะ พี่มันดูโล่งๆเนาะ ไม่เหมือน Next Gen เนาะ ไม่เหมือนอะตรงนี้ก็ไม่เหมือน ดูโล่งๆ ดูแคบกว่าด้วย แคบกว่า เก๋งจะแคบกว่า Next Gen นะครับ อืม ไหนลองขับดูได้เร็วเปล่า ถ่ายให้ด้วย พี่อัด
ถ่ายท่าไหน
นะแต่นั่นแหละ
ถ่ายอย่างนี้เลย
อีกทางนึงหมุนอีกทางนึงถ่ายตัวเองอะ
เออ
มันวัดก็ว่าเอ๊ะตัวดินดินข้างล่างสวยกว่าข้างบนอีกเนาะ
ไม่ใช่โอ้ยแต่นี้มันปลูกอะไรไม่ได้แล้ว
เนาะ
ข้างบนดีกว่าดิ
นี่สวยแต่ว่า ที่ข้างบนชั้นนั้นมันเหนียวไง
เขาเป็นลง YouTube เลิกแล้วเหรอ เร็วไหม อยากเร็วเมื่อไหร่เดี๋ยวไปจัดการให้ จะทำเมื่อไหร่เดี๋ยวไปทำให้
ท่อมันวิ่งไป
มัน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 ต้องมีอะไรไม่เหมือนกันหน่อยๆเลยไหม
นี่เหมือนกันหน่อย
ไม่หน่อยๆระบบไอ้นี่ไม่มีเลยระบบ payload อะไรพวกนี้ไม่มี
ๆไม่เหมือนเยอะเลยแหละ
ในเก่งก็ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนเลย